ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ
ก็คือตัวเลขที่ผมให้เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ คือกับงวดวันที่1มีนาคมปี2566นี่ ได้แล้ว เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่จะให้เร็วกว่าทุกงวดเพราะว่ายังเดือนกุมภาพันธ์เท่านี่มี28วัน เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่สองตัวสามตัวสองตัวแตกสามตัวแตกงวดนี้ออสักชิดออสักชิดงบหน่อยรัฐบาลไทย
แม่ ค่ะ
จะให้ทั้งสองตัวแตกและสามตัวกลับ
ค่ะ
7117ไม่ต้องกลับรับทรัพย์ทันทีเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
ค่ะแม่นค่ะ
แต่ว่า FC บางท่านจะอาจจะว่าเข้าใจฟังสับสน แต่ว่างวดวันที่1มีนาคมปี2566นี่ ได้แล้ว เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่จะให้เร็วกว่าทุกงวดเพราะว่ายังเดือนกุมภาพันธ์เท่านี่มี28วัน
แม่นค่ะ
ลอตเตอรี่จะจำหน่ายเร็ว FC เฮาจะได้ลงทุนทันทีเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่สองตัวสามตัวสองตัวแตกสามตัวแตกงวดนี้ออสักชิดออสักชิดงบหน่อยรัฐบาลไทย
ค่ะ
จะให้ทั้งสองตัวแตกและสามตัวแตกค่อนข้างจะมั่นใจ
อู้ วันนี้ให้ทั้งสามตัว
เพราะว่าผมให้มาตรหา19 แล้วก็มาให้92
แม่นค่ะ ค่ะ
แล้วมา17 71แล้วงวดวันที่1มีนาคมปี2566นี่ รับทรัพย์ก้อนโตเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่รัฐบาลไทยเฮาเพราะว่าลอตเตอรี่จะออกมาจำหน่ายแล้ว
ค่ะ
เพราะเดือนกุมภาพันธ์มี28วัน แต่ว่าโค้งสุดท้ายผมจะให้นิดน้อยไปโค้งสุดท้ายวันที่28โค้งสุดท้ายผมจะให้ชุดเดียวมั่นใจ
จะฟันให้
คือจังสามงวดที่ผ่านมาแตกแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
รับทรัพย์ก้อนโตเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
ค่ะ แต่ว่ามือนี่อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มีเลขย่ามของวันที่1ไปค่ะ
แต่ว่าผมจะให้เป็นชุดรับทรัพย์
ชุดรับทรัพย์ดิค่ะ
ครับผมเลขคือผมจะให้เป็นเลขเด่นคือจะให้ท่านที่เลขก็ได้เพราะว่าลอตเตอรี่ยังไม่ได้จำหน่ายเพราะเข้าใจว่าพี่แอดมิน
ค่ะ ค่ะ
คือผมจะให้ไปก่อนเพราะว่าไปให้จับจองลอตเตอรี่จักหางจักหางไว้จักชุดจักชุดไว้คือแต่ว่าวันที่ 28จะให้โค้งสุดท้ายแบบชุดเดียว
ค่ะ ค่ะ จะฟันท่งให้ โอ้ชุดประหยัดชุดเน้นๆ
ชุดเดียวคือรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนทันที
แล้วเมื่อนี้ได้รับทรัพย์บ่ค่ะ ที่จะไป
ได้เขาได้อยู่แต่ว่ามันจะเป็นหลายชุด
อ๋อ
เพราะพ่อเข้าใจว่าผมจะว่าให้ชุดเดียวผมจะให้เลขหลายชุดไป
ค่ะ
ให้เข้าไปจับจองลอตเตอรี่รัฐบาลไทยแล้วว่าเลี้ยงรัฐบาลไทยลอตเตอรี่ละแต่ว่าผมจะว่าเน้นให้
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าจะไม่ได้ผมจะว่าให้ชี้เช็ดให้เพราะว่าให้เป็นแนวทางไปก่อนเพราะว่าโค้งสุดท้ายวันที่28นี่ผมจะให้อีกเที่ยนึงเพราะว่ารัฐบาลไทยเฮากันยังได้ออกมาจำหน่ายคือลอตเตอรี่ละเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่เอาพี่แอดมินมีประกาศป่ะครับผม
ค่ะ ค่ะ มีค่ะ
อันนี้ให้แอดมินไปลงทุนด้วยครับผมนี่แต่ว่าแอดมินก็สิ
อ๋อ ให้แบ่ง FC นำอยู่ค่ะ
เข้าใจครับผมแต่เนาะเอาวันที่1
ค่ะ เนาะแบ่ง FC นำ
มีคอ66เอาเลขเด่น ผมแต่ว่าเลขเด่นชุดที่ผมจะให้เด่นมี8มี8มี8มี4มี2นี่คือเลขเด่นครับผม เลขเด่นเลขเด่นยังคือเก่าเลขเด่นวันพุธแตกวันพุธที่1
อ๋อนี่เลขเด่น เลขย่ามมีป่ะค่ะ
มีเรื่องครับผม แตกวันพุธที่1วันที่1ที่เราครับผม1มีนาเห็นว่าพี่แอดมินเนี่ยตรงกันตรงกัน
ใช่ค่ะ 1 มีนาค่ะ
ตรงกันถามเพื่อจะว่าให้มั่นใจว่ามันตรงกัน 1มีนาคมปี 2566เดือนกุมภาพันธ์28มือเลขเดือนตรงกับวันพุธ
ค่ะ ค่ะ
คือเราเป็นป่ะครับ
วันพุธแม่นบ่ค่ะ
ตรงวันพุธ
อ๋ออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
ผม มั่นใจว่าน่าจะเป็นวันพุธ
เบิ่งมาแล้วแม่นบ่ค่ะปฏิทิน
ยังไม่ได้เช็ควันไหนครับผมก็เลยถามแอดมินให้ตรงให้เข้าใจกันนะตรงป่ะครับ
แอดมินก็ยังบ่ได้เบิ่งว่าตรงกับ
เดี๋ยวผม
ค่ะ
ตรงกับวันพุธตรงกับวันพุธตกเลขเดือนคือมี8มี4มี2
ค่ะ
8 4 2ตรงกับวันพุธรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
ค่ะ
แล้วตัวเลขมันจะมีล่างมีบน ลอตเตอรี่จะออกมาจำหน่ายเร็วๆนี้ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าเดือนนี้28มื้อ ผมจะจับชุดให้เลยนะครับเนาะ
ค่ะ
จับ
แต่วันที่28อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์จะเน้นให้เม็ดเดียวเลยเนาะค่ะ
ครับผม
อันนี้ให้ FC ไปเลือกว่ามักชุดใด
ครับผมจะให้6ชุดทั้งเลขย่ามเลขกำลังวันอยู่น้ำกันนี้แต่ว่าผม จะให้ไปลงทุนรัฐบาลก่อน
ค่ะ ให้6ชุดก่อนเนาะจากมือนี่
ครับผม เอาอีกตัว6ชุด แต่ว่าอยู่ในนี่ครับผม อยู่ในนี่แน่นอน6ชุดที่ผมให้นี่
อยู่ในนี้แน่นอนเมื่อที่สิฟันท่งให้
ครับผม คือวันที่28โค้งสุดท้าย
ค่ะสิอยู่ในนี้ล่ะ
คือเลขเรียนมี 8มี4มี2
ค่ะ ก็สิอยู่ในชุดนี้เลยแมันบ่ค่ะ
ครับผมอยู่ในชุดนี้แหละครับผมที่ผมจะเน้นให้
ก็คือหมายถึงวันที่28จะวงกลมให้เลย
จะวงกลมให้ชุดเดียวคือลอตเตอรี่เฮาเงินได้ออกมาจากนาย
ค่ะ
คือล่อลอตเตอรี่เฮาออกมาจากนายเดี๋ยวผมจะ
ค่ะ
ให้เฮาไปชุดเดียวชุดให้เนี่ยไปจับจอง
ค่ะ
แต่ว่าแตกอยู่ในนี่แหละครับผม
มัน ค่ะ มีเลข
แต่ว่าเลขเดือนคือ8 4 2
เด่น842 สาม
แตกวันพุธแตกวันพุธแน่นอน
ารถจับคู่ได้
ครับผมที่ผมจับชุดให้นี่กันว่าชอบสามารถจับ ชุดอื่นได้
อ๋อกับ
แต่ว่าอยู่ในนี่แหละครับผม
จ้า
สองตัวล่างเน้นล่างครับผมสองตัวล่างอยู่ในนี่ แต่ว่ามันจะหลายชุดแค่นั้นครับผม
หกหางกับบ่ถือว่าหลายค่ะ
ครับผม
เพราะว่าต่องวดอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ให้ต่องวดบัดนี้อยากรู้เลขย่ามเพราะว่างวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้
ที่ครับผม
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ให้เลขย่าม7ตัวเดียว
ครับผม
บัดนี้เลขย่ามเมื่องวดประจำวันที่1มีนาคมมีบ่ค่ะอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
คือเลขแตกวันพุธ
ค่ะ
เลขแตกวันพุธ
เลขแตกวันพุธแล้วบัดนี้เลขย่ามตัวใดค่ะเลขหยัง
เลขย่ามปะครับผม
ค่ะเลขย่าม
การรู้เลขย่ามมันสิรู้จักตัวเน้นทันทีเลยครับผม
<laughs> อาจารย์ก็เลย
ผมให้กล้องสุดท้ายว่าเข้าใจป่ะครับ
อ๋อเลขยามอาจารย์จะให้วันที่28
ถูกต้องครับผมคือมันจะสามารถซื้อลอตเตอรี่ชุดเดียวได้เลยไม่ต้องไปซื้อหลายชุดลอตเตอรี่ก็พิมพ์มา100ตัว
จ้า
คือผมจะให้บอกตรงๆอย่างนี้คือผมให้เลขย่ามไปปุ๊บนี่มันจะเป็นเลขชุดเดียวทันทีเลยไม่ต้องไปซื้อหลายชุด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปซื้อกลับมาซื้อหยังก็ได้การให้เลขย่ามไปอยู่ในนี่ละเลขย่ามมันจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยให้ เข้าไปจับจองรัฐบาล
ค่ะ
สนับสนุนรัฐบาลไทย
ค่ะ
งบหน่อยสนับสนุนรัฐบาลไทย
ค่ะ
รับทรัพย์ก้อนโตรับทรัพย์ก้อนโตคือ จังซี่
ค่ะ
ผมให้71มันก็แตกไปแล้ว
ค่ะแม่นค่ะ
เนี่ยแตกไปแล้วกับ FC เฮาเพื่อได้อยากได้เพื่อได้อยากซอยค่ากาแฟค่าอันนั้นก็ซอยมาผมจะคือวันที่28นี่28กุมภาพันธ์ผมจะให้เลขย่ามไปคือจะให้ชุดเดียวชุดเดียวเหมือนผมรับทรัพย์อยู่นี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 ่ครับผม
7 โอ้
ถ้าได้ชุดเดียวกันบอกไปปุ๊บมันจะเป็นเลขชุดเดียว
นี่ อันนี้คืออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์สิไปคืนเงิน
ถูกต้องถูกต้อง
เอาเมื่อวานคือบ่ให้ FC นำในนี่ค่ะ
คือ หายไม่ได้เพราะผมปล่อย7117แล้วผมต้องเรียกปล่อยด้วยครับตัวเลข
อ๋อต้องให้เม็ดเดียว
ถูกต้องแล้วเราต้องให้เม็ดเดียวเพราะว่าผมงบหน่อยออสักชิดงบหน่อยรัฐบาลให้ต้องให้ตัวเลขชุดเดียวงบเดียวโค้งสุดท้าย
ต้องให้ ค่ะ ค่ะ
บัดนี้การให้ไปมันจะแต่ว่าอยู่นี่การรับทรัพย์แน่นอน
มีแล้วโอ้อยู่ในนี่ก็รับทรัพย์แล้ว
รับทรัพย์แน่นอน6 ชุดนี้
จ้า แล้วก็วันที่28นั่นแห้งรับคักแห้งกล่อมใหญ่
ถูกต้อง
เอาผู้ใดไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้รับทรัพย์ก้อนโต
คือ เฮารอใจเย็นๆรอรัฐบาลลอตเตอรี่จำหน่ายออกมาก่อน
ค่ะ
คือเฮาสนับสนุนรัฐบาลไทยลอตเตอรี่
ค่ะ
พี่อันวินว่าเข้าใจวะ
พ่อเข้าใจเราค่ะ
ขณะลาเฮาก็เลยยังบ่ให้เลขชุดเดียวหรือตัวเน้นไป
ค่ะบัดนี้อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์สามารถเขียนเบอร์โทรอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ได้บ่ค่ะเพราะว่าเพื่อ FC เพิ่นอยากโทรมาปรึกษาหรือว่าเพิ่นอยากมีค่าน้ำซ่ากาแฟให้เพิ่นโทรหาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เลยเนาะค่ะ
ได้ครับผม
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ไปเลยนะคะ
064634857 ของผมเขาสุงวัดครับผมเขา
ค่ะ
รัฐบาลไทยของผมเขาสุงวัด
เดี๋ยว ขอ
2ตัวบน3ตัวแตกรางวัลที่1 6 ล้าน12 ล้าน30 ล้าน5ชุดได้แน่นอน
ค่ะ เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ
นี่คือเบอร์โทรครับผม
ว่าผู้ใดอยากมาถามตัวเลขเพิ่มเติมหรือว่าอยากมามิโซนน้ำอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อยากให้ค่าน้ำซ่ากาแฟอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถโทรมาเบอร์นี้เลยเนาะค่ะ
ครับผม
โทรมาได้นะคะเบอร์นี้คุยกันได้กับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
จ้าเอา วันนี้เต็มคาราเบลคือเก่าเนาะค่ะ
ครับผมแต่ว่าโค้งสุดท้ายผมจะให้ชุดเดียว
ค่ะ รอวันที่ 28 บ่แน่อาจารย์อาจใจดีให้ก้อน
ครับผมครับผม
28 ก็ได้
ครับผมเพราะว่าเราเฮาให้ไปแล้วคือรัฐบาลเฮาเงินได้ออกมาจำหน่าย
ค่ะ
ก็ให้เฮาไปจับจองไว้หลายๆชุด
ค่ะ
แต่ว่าผมว่าเป็นหยังแล้วว่าสักชุด ชุดเดียวก็ได้ แต่ว่าผมจะเพื่อหยังเพื่ออยากให้มีบุญมีบุญมีหลังอยากเฮาอยากสนับสนุนรัฐบาลซอยรัฐบาลนะครับก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ จ้า ค่ะค่ะเจอ ชุดนี้เจอที่ไหนฟาดเลยปะค่ะ
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกเนี่ย
เหมือนเดิม
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ